เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ทำให้คิดถึงในอดีตนะฮะเพลงนี้ผมไปดีดออดิชั่นผมเห็นน้องๆรุ่น8ไปออดิชั่นกันนะฮะ เยอะมากความสามารถเยอะมาก ผมไม่นึกถึงอดีตของผมนะฮะ5 ปีแล้วอายุ28แต่ก็ยังมีไฟอยู่นี่ ผมได้ท้าเด็กคนหนึ่งไว้เป็นเอกเป็นแฟนคลับเขานี่แหละ อะไรนะตอนนี้ก็ฮิตกันแหละพวกกีตาร์คนแค่ อะไรนะ พูดไม่เพราะอะเขาเลเล่ พี่นัทคุณถามประโยคนี้คุณดูถูกผมมากเลยนะฮะถามว่าเล่นเป็นเหรอ นั่นดิเล่นเป็นครับ ยิงตัวลองคอร์ดก่อนแป๊บนึงดิ เนื้ออาจจะไม่ได้นะ อยากได้ค่ากูเลยเลย ขอบคุณคุณแม่นะฮะ
พี่ตุ้ยหารสอง
เฮ้ย จริงๆอ่ะผมแกะเพลงนั้นไว้ แต่พอดีผมเล่นเพลงนี้คุ้นกว่าจริงแกะเพลงไอ้เพลงนั้นจะจบเพลงเลยนะร้องได้ด้วยไอ้เพลงขายผมอ่ะ When I was a little แล้วลืมหาไม่เจออยู่ตรงไหนไม่คำอยู่ไง ดีนะมีเพลงอะไร งั้นจะเสียฟอร์ม เด็กเมื่อวันซืน พี่รุ่นไหนรุ่นไหน ดูผมขาดดิดูผมขาดอยู่มหาลัยอะไรวะ ไม่ใช่เด็กช่างใช่ไหมไม่ใช่อ่ะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะกับน้องๆเยาวชนนะฮะ น้องๆบางคนผมอย่างที่บอกเมื่อกี้โด่งค่อนข้างจะตื่นเต้นกับแฟนคลับของผมที่โตขึ้นมาเป็นสาว ไม่ตื่นเต้นทำไมรู้เนี่ยผมคิดอะไรอยู่ไอ้โด่ง นะฮะ คือน้องๆทุกคนผมเห็นตั้งแต่เป็นแบบเด็กมัธยมเลยนะฮะซึ่งทุกวันนี้โตขึ้นมาเด็กอ้วนเริ่มแต่งหน้าแล้วอ่ะ ผมบอกเลยว่าผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้แต่งหน้าแล้ววะ แบบมีเขียนตาอะไรเงี้ยมีแบบปัดแก้มแดงแจ๋อะไรเงี้ย หรือถามว่าเราแต่ถามว่าเราจำเธอได้หรือเปล่าเราจำเธอได้นะตอนเธอแบบมัธยมอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเด็กโตขึ้นความคิดก็เปลี่ยนไปนะฮะแฟนผมเชื่อว่าแฟนคลับน้องๆผมเนี่ยใฝ่ดีเห็นไหมนั่งมานั่งเล่นอะคูเลเล่นะฮะถือมาวันนั้นผมอะไรนะ อาฮู ฮะ คอควายเหรอ อาคู อ๋อ อูคูเลเล่ ผมเห็นน้องเขาถืออยู่ผมมากระแดะไปขอเขาเองบอกว่าไม่หยิบเองแต่คือเล่นเป็นเพลงเดียวกระแดะปากดีไงนะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งแดด ตั้งสายไว้ผมผมก็เล่นไม่ได้ตั้งไม่เป็นไม่เคยตั้งถ้ากีตาร์ตั้งเป็นตุ้งแนวตุ้งแนวตุ้งแนวอะไรเงี้ยเป็น อูคูเลเล่เล่นตั้งไม่เป็น นะเคลียร์นะแล้วไม่มีอะไรติดค้างนะ แม่เราจบนะจบไม่มีแล้วนะ เมื่อใจเลื่อน ไอ้ตังค์เก็บไปไหนวะเดี๋ยวลืม มา